ว่ากันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งคำร้องฝากขังทนายตั้มระบุการกระทำของผู้ต้องหาที่หนึ่งก็คือทนายตั้มเนี่ย
ติดตั้งปุ่ม Start Upgrade นะครับ ใช้งานกับรีโมทเดิมของโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทฟอร์ดแท้นะครับ ที่มากับรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นไข่นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ADC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ
เป็นความผิดที่อยู่ในกฎหมายอาญา โดยมีแต่เฉพาะการฉ้อโกงบุคคลทั่วไปมาตรา 341 แต่การฉ้อโกงประชาชนตามมาตรา 343 ค่ะ
ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับ
การฉ้อโกงเป็นปกติผู้รัฐระบุในกฎหมายฉ้อโกงนะคะซึ่งมาตรการในการดำเนิน
เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ
ที่ได้จากการกระทำผิดแล้วก็การยึดอายัดทรัพย์สินค่ะทีนี้คำว่าปกติผู้รัฐเนี่ยอาจจะมีความถึงว่าเป็นบุคคลที่มีหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการ
ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ ก็เหยียบเบรกค้างไว้นะครับกดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ หลังจากที่ล็อกรถนะครับ ไฟที่ปุ่มก็จะดับไปนะครับ กดล็อกนะครับ กดล็อกนะครับ ไฟที่ปุ่มก็จะติดขึ้นนะครับ กดล็อกนะครับ กดล็อกนะครับ ปุ่มถึงจะทำงานได้นะครับ หลังจากที่ล็อกรถไปแล้วนะครับ 15 วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทนอกรถด้วยรีโมทเดิมนะครับ กดล็อก 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ กรณีที่รถสตาร์ทอยู่นะครับ รถจะล็อกอยู่นะครับ ในฟังก์ชันอัปเกรดนะครับ จะไม่สามารถกดปลดล็อกที่รีโมทได้นะครับ มันเป็นระบบ safety นะครับตัวนี้ แต่ถ้าในกรณีที่เราสตาร์ทที่ปุ่มโดยตรงเลย จะสามารถกดสั่งล็อกคลายล็อกที่รีโมทได้นะครับ ถ้าต้องการเข้ารถในกรณีที่สั่งสตาร์ทอยู่นะครับ แต่ถ้าเราไม่กลับมาที่รถภายใน 10 นาที รถจะดับเองนะครับ แต่ถ้าเราจะขึ้นรถเลยนะครับ ก็ใช้กุญแจคลายเปิดรถเข้าไปนะครับ สังเกตว่าสัญญาณที่ปุ่มไม่ขึ้นนะครับ
ทนายตั้มนี่ก็คือนักร้องเรียน
ตอนนี้ยังไม่สามารถขับขี่ไปได้นะครับ แต่รถสตาร์ทวอร์มเครื่องไว้ได้นะครับเปิดแอร์ได้นะครับ
เป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองและเป็นอดีตผู้สมัครสว
ถ้าเราเหยียบเบรกหนึ่งครั้งนะครับ รถจะดับเลย
ก็ยื่นหนังสือ
สังเกตว่ารถ ระบบจะปิดเลยครับ ถ้าเราต้องการจะสตาร์ทรถต้องสั่งคลายล็อกที่รีโมทหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเหยียบเบรกกดสตาร์ทใหม่ ถึงจะสามารถขับขี่ไปได้นะครับ
ไม่ไปสอบสวนันทนาด้วย
อันนี้เป็นฟังก์ชันของชุดอัปเกรดนะครับ
ทำไมตั้งใจ สอบสวนันทนา
ทดสอบฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว 15 วินาทีนะครับ กดรูปล็อก 3 ครั้งนะครับ 1 2 3 ครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถ เครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ อันนี้เป็นชุดอัปเกรดจะสั่งดับที่รีโมทไม่ได้นะครับ